สวัสดีครับ สวัสดีวีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับนี่ สวัสดีเช้าวันหยุดอีกวันนะครับเนี่ย วันนี้มาแต่เช้านะครับ มาดูครับ ว่าจะมาทำอะไรแต่เช้านะครับนี่ คืนที่สองแล้วครับ ที่นอนอยู่ด้วยกันนะครับนี่ เมื่อกี้ก็เสิร์ฟให้กล้วยแล้วนะครับนี่ ออกมากินกล้วย แต่ข้างในนี่มีหญ้าเยอะนะครับ กางหูฟังครับ ฟัง พรทิพย์ฟังอะไรพรทิพย์ ฮะ ข้ามน้ำหน่อย บางทีก็จะพาข้ามน้ำไปฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ มีอาหารหลายรูปแบบครับ ถ้าฝั่งข้ามแม่น้ำไปทางพี่ใหญ่นะครับ อาหารหลากหลายรสชาติ หลายชนิดนะครับ <coughs> ฝั่งน้ำนี้จะมีน้อยนะครับ มาดูอะไรครับ ตอนเช้านี้เราจะพากันมาทำอะไรครับนี่ มาดูกันเลย นี่ครับ ร่องน้ำอยู่ใกล้ๆ นะครับนี่ มีอะไรอยู่ในนี้ครับนี่ โอ้ มีมองครับนี่ โอ้ เราจะมาไล่ปลาในหนองกันครับ ตอนเช้าปลาจะติดดีนะครับ นี่มาดูว่าจะหมานไหมครับนี่ บรรยากาศเช้าๆ ครับ ขอตัวลงก่อนนะครับนี่ <coughs> กิจกรรมเช้าๆ ปล่อยแล้วครับ น้องมิ้นจัดการแล้ว ภารกิจยามเช้าครับ วันนี้มาดูวิธีใหม่ครับ ไล่มองตอนเช้าครับ เอาเช้ามองมาไล่ตอนเช้านะครับ เอาตะข่าย ใช้สองแรงครับวันนี้ มาดูกันครับ มาดู <coughs> ขีดหนึ่งได้สองนะครับ <coughs> ติดกันจะง่ายนะครับ บังคับเชือกเดียวได้สองเลยครับ นี่เนาะ ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย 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 มา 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 เฮ้ย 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 มา ไม่นะ เฮ้ย มา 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 อย่า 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 เออ เออ เดิน เฮ้ย ตัวมิ้นนะ เฮ้ย เดินดีๆ นะมิ้น เฮ้ย นี่ครับ นี่ มา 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 เดี๋ยวมา ไอ้หมอกมา มา เออ มา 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 มิ้นนะ มา มา นี่ เดินเลย กินอะไรกิน ฮะ เฮ้ย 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 น้องมิ้นครับ ไปไหนไปด้วยนะครับ เออ มิ้น มิ้น ว่านักล่อเลยให้นอนเนาะ เย้ อ้าว ตอนไป มิ้นมา มิ้นมา มา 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 เดินได้ยังไง เฮ้ย มา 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 เฮ้ย เฮ้ย มา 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 โอ้ย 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 แม่ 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 โอ้ย วิ่ง วิ่ง โอ้ย ตัก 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 เอาอีกนะ ตัก เอาไว้เนาะ อ๋อ ตัก ตัก กินน้ำก่อน ยิ้มมอม เนี่ย อุ้ย ดู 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 ตัก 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 โอ้ย โอ้ย มา เอ้ย โอ้ย สวย เฮ้ย เย้ เอาไว้นะ เฮ้ย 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 โอ้ย จะลุก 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 เดี๋ยวลุก โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย แม่ ไอ้ โอ้ย ไอ้กินน้ำไหม เฮ้ยนะ เฮ้ยนะ โอ้ มวย มวย เดินเลย ไป เล่นกลเลยครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เล่นกล คึกแล้วครับ คึก เดินมวยไหม มวย เดิน โอ้ย แม่ ไอ้ตัวนี้น่าอยู่เนาะ แล้วครับ เล่นแล้ว คึกแล้ว ได้เล่นน้ำแล้วคึกแล้วครับ โอ้ย เอ้ย โอ้ย เฮ้ย เบื่อแล้ว เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อาลูเบื่อแล้ว เราเล่นน้ำแต่เช้าแล้วคึก อ๋อ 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 พี่เนาะ อ๋อ อี เนาะ อ๋อ อ๋อ อี โอ้ย โอ้ย นะ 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 อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้ มาเม่นตัว ลงเลย ไป นู่น ลงเลย โอ้ เย้ โอ้โห โอ้โห คึกแล้วครับ คึกแล้ว เนาะ คึกแล้วครับ โอ้โห เป็นยังไง เป็นยังไง นี่ครับ จะคึกๆ หน่อย โอ้ โอ้ น้ำเยอะครับ ทางลำบาก เดี๋ยวเอากล้วยให้กิน โอ้โห โอ้โห มันเป็นยังไงล่ะพรทิพย์ คึกครับ ยามเช้าคึก คึกมาก พาเล่นน้ำแล้วคึก กล้วยเหลือหวีหนึ่ง กล้วยมาเป็นรางวัลก่อน หมดไป 4-5 หวีแล้วครับ ของมาฝาก มีรางวัล เป็นกล้วยครับ อากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้อง สีทุกท่าน ไม่รู้จะพอได้ต้มหรือเปล่าครับ สองแรง อะไรยามเช้า อากาศก็เย็น มา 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 อัน พอดีป่ะ สู้บุญ สู้ แบ่งกันกินอยู่ด้วยกัน มีเพื่อน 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 มาแล้ว เดี๋ยวสายๆ มาใหม่ ขอบคุณสำหรับแรงที่ช่วย แล้วมาดูผลงานเรา ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่าน บรรยากาศยามเช้า มีเพื่อนก็จะคึกอย่างนี้นะครับนี่ ห้าว ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ